สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่อง MR179 นะครับ โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง Overlord นะครับ ว่ามันมีวิธีการเก็บเลเวลยังไงบ้างนะครับOverlord เนี่ย มันจะมี เอาต้องบอกว่า เดิน quest เนี่ย ถ้าคุณเดิน quest นะครับ สมมุติว่าคุณเลเวล200 ใช่ไหม แล้วคุณมาเดิน quest นะครับ พวก quest หลัก quest อะไรอย่างเงี้ย ที่ช่วงหลังๆมาได้ EXP เยอะๆ ต้องบอกว่า ไอ EXP ของ Overlord เนี่ยไม่ขึ้น นะครับ ไม่ขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัดการเดิน quest ทิ้งไปได้เลยนะครับสำหรับคนที่ ดอง quest เอาไว้เพื่อที่จะเดิน quest ตอนเลเวล200 เพื่อที่จะเอา EXP ตรงนั้นไปเปลี่ยนเป็น Overlord ไม่ได้นะครับ นะ ทีนี้เนี่ยมัน สามารถแบบ เก็บยังไงได้มาดูกันนะครับ วิธีการเก็บแร่นะครับก็คือทำเหมือนเก็บเวลปกตินั่นแหละก็คือการตีมอนนะครับ แล้วก็วงเล็บนะครับว่าการตีมอนเนี่ยคุณสามารถใช้ถั่วคูณ EXP 1,000 ได้นะครับ Superior ที่มีเพิ่ม EXP 200 เนี่ย plus อะไรก็มีผลนะครับ อะไรก็ตามที่มีผลต่อค่า EXP อาจจะไม่ว่าจะเป็นพรีเมียมอะไรเอ่ยนะครับ ถั่ว อะไรเอ่ยเนี่ยมีผลหมดนะครับ เพราะว่ามันจะเอาไปตีมอนใช่ไหม แล้วก็ map ที่แนะนำในการเก็บเวลก็จะเป็น map 190 นะครับ map นี้ นะ map 190 map นี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะขึ้นดีมากๆครับเนี่ยตรงนี้ที่คนเขาตีอยู่เนี่ย จะขึ้นดีมากๆก็จะมี2ฝั่งเนาะก็จะมีตรงนี้ กับตรงนี้ นะครับ อย่าลืมดูประเทศด้วยนะครับ ส่วนใครของเยอะๆเนี่ยจะมาเก็บตรงแถวๆบันไดตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยคุณจะมายืนมุมนี้ก็ได้ แต่ว่าค่อนข้างที่จะโดนหนักนะครับ อันนี้ชิลของแอดเนี่ยโดนดอก 300-400 นะ ค่อนข้างที่จะโดนหนักมากๆตรงนี้นะครับบอทค่อนข้างจะดีเพราะว่ามันสามารถทิ้งตัวไว้ได้นะครับ แต่ว่า ช่วงนี้เนี่ย มันจะมี คนที่มาคอยกวาดบอทนะ มันจะมีคนที่คอยกวาดบอทช่วงนี้แอดว่าน่าจะมาถี่โคตรๆเลย ก็ ถ้าเราไม่เก็บตรงนี้เนี่ยจะไปเก็บจุด ตรงนู้นก็ได้นะครับเนี่ยจุดตรงนี้ก็ได้เนี่ย อันนี้แอดขอแนะนำเป็นฝั่งโพแล้วกันนะเพราะว่าอาจจะไม่ได้ไปฝั่งคาเฟ่ให้ดูนะครับเนี่ยจุดตรงนี้ก็ได้แต่ว่ามันจะขึ้นน้อยหน่อยนะครับ มันจะขึ้นน้อยหน่อย ถ้าเราเทียบกันหลักวันเลยเนี่ยมันจะต่างจาก ตรงกลางตรงนี้ค่อนข้างเยอะอยู่ครับเพราะว่าตรงนั้นมอนชุมมากนะ หรือถ้าไม่เก็บตรงนี้เนี่ยก็จะมีอีกที่หนึ่งก็คือ ตรงนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่ามอนจะน้อยกว่า ที่แอดแนะนำเมื่อกี้ด้วยนะครับ แล้วแต่ไหวแล้วกัน นะครับ แล้วแต่ไหวแล้วกันแต่ถ้าแมป190คือแนะนำประมาณ4จุดตรงนี้นะครับแนะนำประมาณ4จุดนี้ส่วนถ้าใคร ไม่อยากจะบอท map 190นะครับ มันจะมีอยู่2อย่างครับที่คุณไปลงได้ก็คือแจเขียวนะ แจเขียวเนี่ยแนะนำสัก9 wave นะครับแนะนำสัก9 wave 6 wave ไม่ขึ้นขึ้นนั่นแหละแต่ขึ้นนั่นแหละแต่มันน้อยนะครับ นะมันน้อยมาก ก็รอบนึงเนี่ย มันได้ 3% ครับ9 wave เนี่ยแต่ว่าไม่ได้กดคูณพันนะถ้ากดคูณพันก็น่าจะ เกือบน่าจะประมาณสักเกือบ10 เปอร์หรืออาจจะไม่ถึงนะครับ ประมาณนั้นนะครับส่วน อีกดันหนึ่งนะครับที่ แนะนำก็คือ DY นะครับ แต่ว่า DY เนี่ย ต้อง แต่ถ้าลงแจ9 wave ได้ DY สัก5 wave ไม่น่ามีปัญหานะ ถ้าลง5 wave เนี่ยก็ได้ประมาณสัก5 เปอร์6 เปอร์ขึ้นไปนะครับส่วนถ้าเป็น6 wave เนี่ยมี เพื่อนแอดลงให้ก็ได้ 7% นะครับเขาบอกว่าได้ประมาณ 7% เนาะ ส่วนถ้าเป็น อีกดันหนึ่งที่แนะนำเนี่ยก็คือเนี่ย อันนี้นะครับกุญแจแดงนะครับกุญแจแดงดัน180เนี่ย กุญแจแดง boost 2เนี่ยได้รอบละ 30% วงเล็บ boost 2นะครับ boost 2เนี่ยค่อนข้างโหดเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ไหวกันนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยการ เก็บเลเวลจะมีประมาณเท่านี้นะครับ แล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่งที่แอดแนะนำว่า มาทำไว้ก็ดีก็คือมันอยู่ใน Daily Quest ครับคุณเลือกมาล่างสุดเลย นะ2 quest นี้ นะครับ2 quest นี้นะให้เราไปทำ quest บนก่อน พอเรากดมาที่ quest บนเนี่ยเราก็กดไปเรื่อยๆเลยครับแล้วก็ กด warp ไปเลยนะ ให้เราทำ quest ไปเลยเรื่อยๆนะครับมันไม่ได้ให้ตีมอนไม่ได้ให้ตีอะไรนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเนี่ยพอเราจบ quest แรกปุ๊บนะครับ เดี๋ยวอันนี้กดผิดพอเราจบ quest แรกปุ๊บเราจะได้ item อันนี้มานะครับ item เนี้ยสำคัญนะต้องบอกว่าสำคัญ มันเอาไว้แลกของได้นะครับจาก NPC ตัวนี้NPC ตัวนี้ แต่ก่อนอื่น นะครับ ก่อนอื่นคุณจะต้องทำ quest อันนี้ก่อนนะครับ NPC ตัวนี้ถึงจะโผล่มาเนี่ยอันนี้ก่อน ถ้างั้นเดี๋ยวทำให้ดูเลยนะครับเนี่ย โอเค เนี่ย พอคุณทำ quest เสร็จเนี่ย มันจะมี NPC ตัวผีตัวเนี้ยออกมานะครับ แล้วก็เรากดเข้าร้านค้าเขาดู คุณจะเห็นว่ามันจะมีขวดยา Overlord ครับ เนี่ย ขวดยา Overlord ได้ 2,100 ได้ 2,100 ล้าน ถามว่ามันประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าประมาณสัก 20 เปอร์นะครับ ที่แอดกดเมื่อเช้า เมื่อวาน ต้องบอกว่าเมื่อวาน แอดกดเมื่อวานประมาณ 20% นะครับ แล้วก็มันไม่ได้มีแค่ขั้นเดียวนะครับ เนี่ยมันมีไปเรื่อยเห็นไหม Overlord level 11 นะครับ 21 31 ก็คือมันจะให้ EP เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ แล้วก็สังเกตตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ย ตรงนี้ เนี่ยมันบอกว่าใช้อันนี้หนึ่งอันก็คือแผ่นอันนี้นะครับ กับ upgrade core high end 3ก้อนนะ ถึงจะแลกขวดนี้มาได้ แต่ถ้าไม่อยากใช้ upgrade core ครับ ยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ อันที่2เนี่ยใช้ Chaos Core 2 ก้อน อันนี้เนี่ยก็จะเป็น DY นะครับ อันนี้ก็จะเป็น DY 1 ก้อนนะครับ ส่วนตรงนี้เป็น Strength Cone นะครับ แต่ EP ได้เท่ากันหมดนะครับ อันนี้เป็น Strength Cone 1 อันนะ EP ได้เท่ากันหมด เพราะฉะนั้นคือแลกอันไหนก็ได้หมดครับ อยู่ที่ว่าซื้อแบบไหนได้ถูก เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยหินขาวนะครับ หินตีบวกขาวน่าจะถูกที่สุดเนาะ ก็ซื้อมา 3 ก้อนนะครับ ซื้อมา 3 ก้อนนะ upgrade core นะครับ High End 3 ก้อน ปั๊บ แล้วก็เนี่ยแลกมา แล้วคุณก็จะได้มานะครับ มีเวลา 3 ชั่วโมงนะครับ รีบใช้นะ ซื้อมาแล้วใช้เลยก็ได้นะครับ มีเวลา 3 ชั่วโมง เพราะว่ายังไงมันก็ผูกมัด ID อยู่แล้วนะครับ ก็กดใช้ไป ปื๊บนะครับ เห็นไหมขึ้นมาเมื่อกี้ดีดมาขนาดนี้เลยนะ ตอนแรกมี 36 เปอร์นิดๆนะครับ เนี่ยขึ้นมาเป็น 56% นะครับ ตรงนี้ก็เป็น quest รายวันที่มารับEP Overlord ได้ฟรีๆนะครับ อย่าลืมมาทำกันนะ อย่าลืมมาทำกันนะครับ ตรงนี้นะสำคัญ แล้วก็ skill Overlord นะครับ skill Overlord เนี่ย แนะนำว่าให้อัพที่ตัวเองต้องการนะครับ อย่างเช่น shield ของแอดเนี่ย มันไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องพลังป้องกันถูกไหมเวลามันฟาร์มดันเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมาเอาพวก Attack ก่อนนะครับ ถ้าถามว่าเอา Critical Damage ก่อนได้ไหม ได้ครับ แต่ว่าดู status ตัวเองนะครับ นะดู status ตัวเองของแอดมัน 240 กว่านะ กับ Sword Amp น้อยนะครับ Sword Amp ของแอดเนี่ยค่อนข้างน้อยนะ และแถม damage ต้นก็น้อยด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยมาดัน damage ต้นอย่างที่เห็นนะครับ นะประมาณนั้นเนาะขาดอะไรก็ไปลงอันนั้นก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Overlord เนี่ยตัน 100 เลเวลนะครับ อัพทุกอย่างได้ไม่ครบแน่ๆเลยดูจาก เลเวลที่มันตันเนี่ยแต่ว่าในอนาคตเนี่ยอัพได้ครบแน่นอนครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยด้วยความที่มันอัพทุกอย่างได้ไม่หมด เพราะฉะนั้นต้องคำนวณนะครับ ต้องคำนวณนะครับว่าเราจะลงสายไหนยังไง นะอย่าลืมนะ เพราะว่าการที่สมมุติว่า คุณจะเอาอันเนี้ยช่องที่2เนี่ยมันบอกว่า เงื่อนไขเนี่ยคุณจะต้องเป็น Overlord Level 20 ก่อนนะครับตอนนี้ของ s v 4เนาะแล้วก็มันบอกว่า All Attack 1เนี่ยต้องเป็นขั้น Master หรือก็คือต้องอัพเต็มครับต้องเต็มเป็น5/5นะครับ มาถึงจะอัพได้แล้วก็เห็นไหมว่าพอเป็นขั้น2เนี่ยมันจะใช้แต้ม Overlord เป็น2แต้ม นะครับระวังให้ดีนะครับคำนวณให้ดีนะ คำนวณให้ดี แล้วก็ถ้าคุณอัพ Critical Damage เนี่ยมันเริ่มมาใช้ 2 แต้มเลยนะครับเพราะว่ามันได้เป็นเปอร์เซ็นต์ อ่ะทีนี้ก็คำนวณได้ดีนะครับ แล้วก็ อย่าลืมว่าถ้าคุณเล่นตัวบางเนี่ยพวก Wizard เนี่ยแนะนำว่า มาลง สายบนนี้ก็ดีนะครับเนี่ยมันจะได้ defense เนาะมันได้ defense ได้พอเป็นขั้น2เนี่ยได้ damage reduce อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยพอเป็นขั้น3ก็ได้ defense เยอะขึ้นไปอีกนะครับมันเอาไว้ยืนได้เนี่ยพวกเลือดนะครับเนี่ย พวก resist critical damage เนี่ยมันก็พอจะโอเคเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วเราต้องการแค่เลือดเราอาจจะแบบ ใส่อันนี้ ให้เต็มนะครับแล้วก็มาเอาอันนี้ ให้เต็มถ้าใครจะไปสุดป้องกันก็เอาอันนี้ด้วยอะไรประมาณนี้ก็ลองกดดูนะครับว่าเราต้องการอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ก็เป็น ปฏิเสธเจาะเกราะก็ค่อนข้างดีนะครับ โอเค ก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยครับ ทักแชทมาถามแอดได้ที่เพจนะส่วนถ้า ไม่สะดวกที่เพจก็จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้ครับหรือว่าจะไปโพสต์ในกลุ่ม Facebook ก็ได้นะครับ แล้วก็ใครจะซื้อของขายของเซิร์ฟทีครับมีกลุ่มให้ไปซื้อของขายของเซิร์ฟทีกันนะครับ ลิงก์ทุกอย่างอยู่ใต้คลิปโอเคครับวันนี้มีเท่านี้นะครับบ๊ายบายทุกคน